พี่น้องคะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ มาพบพ้อกับสาวคำพลอยอีกเช่นเดิมพี่น้อง เป็นจั่งใดมื้อคืนนะคะ มื้อคืนคือวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ทำการแสดงโชว์อยู่ที่จังหวัดเลยพี่น้องคะ อยู่เชียงคาน ก็คือว่าฝนตกเบิดคืนพี่น้องคะ แต่หั้น FC แฟนคลับ แล้วก็ทั้งทีมงานเสียงวิหค ต่างเหนียวแน่น ต่างมาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจเนาะพี่น้องเนาะ ให้อยู่หน้าฮ้านเวทีหมอลำ เพราะว่ามื้อคืนฝนตก ตกทั้งคืนจนฮอดเต้ยลาพี่น้องคะ ในการฝนฟ้าอากาศเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่า FC ที่เพิ่นได้เข้ามาเบิ่งเสียงวิหค ได้เข้ามารับชม บ่สิรับชมไผก็ตามอยู่ในวงพี่น้องคะ เหมือนกับเพิ่นถ่าจนแบบ เหมือนเพิ่นซัพพอร์ตดีพี่น้องคะ ซัพพอร์ตดีในเมื่อแบบว่าฝนมันตกแฮงขนาดนี้ ก็ยังมี FC ก็ยังมีคนมาถ่าเบิ่ง ถ่าฟ้อน ถ่าม่วนไปนำกันพี่น้องคะ เมื่อแฟนคลับพี่น้องคะนี่ ตั้งแต่โชว์เพลงพี่น้องคะ ฝนตก ก็คือหมอลำเสียงวิหคคือสู้มาก แล้วก็แฟนคลับแต่ละคนเพิ่นก็บอกว่า เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะ ตะลิโตนอ ฝนตกคักตกแน่พี่น้องคะ ทางเปียกเบิด จื้นเบิดเลย สายไฟก็จมน้ำดินอยู่พี่น้องคะ อันนี้ก็ต้องระวังเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ทิ้งแฟนๆ หน้าเวที ขอบคุณแฟนๆ ที่ยังอยู่ให้กำลังใจพี่น้องคะ เมื่อคืนฝนก็คือตกหนักแฮงพี่น้อง ไม่ทิ้งแฟนๆ ไปไหน ฝนตกเบิดคืน หมอลำเล่นตากฝนเบิดคืน ตั้งแต่โชว์เพลงแรก แฟนๆ หน้าเวทีบ่ถิ่มไปไส คนรักเสียงวิหคหลายหลาย เป็นกำลังใจให้ค่ะพี่น้องคะ และกับบอสนกเนาะก็ได้มาโพสต์บอกว่า หลังจากเต้ยลาแล้วพี่น้องคะ บอสนกได้มาโพสต์บอกว่า บ่น่าเชื่อฝนตกเบิดคืน หมอลำเล่นตากฝนเบิดคืน ตั้งแต่เพลงโชว์ ตอนนี้กินยาพารารัดไว้เด้อเสียงวิหค เป็นกำลังใจให้หลายๆ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ หัวหน้าวงที่เป็นห่วงเป็นใยลูกน้อง พี่น้องเอ้ย นี่ถึงความน่ารักมากๆ เลย แล้วก็อาอายสกุณาพร อาอายของทุกๆ คนนะคะ พี่น้องคะ สายเลือดพ่อจ๋าแรงสุด เพิ่นว่าฝนตกแรงอีหล่าก็ยังออกมาโชว์ให้แม่ได้เบิ่งพี่น้องนี่ เมื่อคืนน่ารักมาก อาอายสกุณาพรได้ออกมาโชว์ ได้เทิงมาลัยพี่น้องคะ นี่แหละ แล้วก็เปิดคอมเมนต์ คอมเมนต์นี่พี่น้อง พอเฮาได้อ่านก็รู้สึกว่าประทับใจจริงๆ สำหรับโชว์เมื่อคืน สำหรับอาอายนะพี่น้องนะ อีหล่าน้อยทั้งเก่งทั้งแกร่ง ฝนตกหนูกะบ่หวั่น ประสบการณ์วันนี้เป็นภูมิคุ้มกันให้ตัวหนูแข็งแกร่งและเก่งยิ่งๆ ขึ้นไปนะคะ หนูนะคือเลือดศิลปินโดยตรงโดยแท้ เก่งกล้าอดทนในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าร้อนหนาวฝนตก หนูเจอมาแล้วสุดยอดจริงๆ ปังๆ นะคะ ลูกสาวคนสวยของพ่อจ๋า พี่น้องคะ นี่เป็นจั่งใด ถึงความน่ารัก ถึงความที่แบบว่า สู้ของทีมงานเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ก็อากาศหนาว ฝนกะไปแสดงไสกะนี่แหละพี่น้องคะ กะขอให้แบบทางทีมงานเสียงวิหคหรือใครในศิลปินก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ไปทำการโชว์ที่ไหนก็ขอให้ราบรื่นนะคะพี่น้อง แต่กะเมื่อคืนกะหนักอีหลีพี่น้องคะ หนักแต่แฟนคลับ ทางทีมงานกะโชว์ออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็มีแฟนคลับแฟนเพลงที่เพิ่นได้เชียร์ เพิ่นก็เชียร์อยู่นี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นอาจสิบ่ได้ไปเต้นหน้าฮ้าน เพราะว่าฝนตกอาจสิอยู่ทั้งเต็นท์ทั้งหลังพี่น้องคะ มันสิมีเต็นท์ให้นั่งอยู่ เพิ่นก็เบิ่งอยู่นั่นนี่ค่ะพี่น้องคะ ถึงความน่ารักของทั้งแฟนคลับ ของทั้งทีมงาน ของทั้งทุกคนที่อยู่นั่น ให้ความร่วมมือ ให้ความสนับสนุน และก็ทำโชว์ออกมาได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะใครก็ตาม ถึงฝนสิตกก็บ่แผ่วพี่น้องคะ อีหลี สำหรับก็คือสุดยอดอยู่แล้ว สำหรับมื้อนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้พี่น้องคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจหรือช่องสาวคำพลอยนี่ด้วยค่ะพี่น้องคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ค่ะ สำหรับมื้อนี้ไปก่อนค่ะ